สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการเจาะลึกเรื่องราวความรักนะคะในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ และคลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ของอลิซคือท่านที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายนนะคะอลิซใช้วันเกิดแบบไทยเนาะดังนั้นใครดูแบบลัคนาราศีใครดูแบบตะวันตกก็ลองปรับฟังปรับใช้กันนะคะอ่ะวันนี้ก็ใช้ในตัวไพ่สองสำรับเลยนะคะ ในการเปิดทั้งคนโสดและคนมีคู่ก็คือบอสซาทาโร่แล้วก็บุรพาทาโร่นั่นเองนะจ๊ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับคนโสดนะคะอ๋อชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นชาวราศีธาตุไฟซะด้วยสินะคะ ดูซิว่าคนโสดนะตัวบอสซ่าจะเล่ายังไงบ้างในเดือนมิถุนายน อย่างแรกขอดูเรื่องของมุมมองความคิดเนาะในเดือนนี้คุณมองความรักแบบไหนนะคะ จริงๆแล้ว สิงห์เดือนนี้รักตัวเองมากเลยนะ รักกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ด้วยแล้วคือเอาจริงๆแล้วตอนนี้อลิต้องบอกว่าถ้าชาวสิงห์ที่แบบคลั่งรักอะ่ะจะรู้สึกว่าเดือนนี้มันจะดูแบบสวิชมากเลยมันจะดูสลับกันนะคะว่าเวลาที่คุณคลั่งรักใครสักคนอะแต่พอมันไม่ได้มีการแบบตอบโต้กลับปุ๊บเนี่ยอยู่ๆแล้วชาวราศีสิงห์จะสลับแล้วก็กลับมารักตัวเองมากๆซึ่งเดือนนี้รู้สึกได้เลยว่าการตอบรับเรื่องของความรักจากคนที่ตัวเองแอบชอบแอบรักเนี่ยอาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์นะอาจจะถอยออกกลับมามากกว่าเพราะว่าในช่วงจังหวะนี้มันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวสิงห์อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองด้วยรักในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นี่ไงคะสำหรับตัวไพ่ที่อลิสเห็นนะแต่ว่าในส่วนด้านลึกหรือเบื้องลึกจริงๆเนี่ย คนโสดชาวสิงห์มองหาตัวเองอยู่อะ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าคุณกำลังมองหาเรื่องความรักด้วยหรือเปล่าหรือคุณกำลังมองหาเรื่องของ ความมั่นคงของชีวิตหรือ passion ก็ได้หรือน้องๆที่กำลังเรียนอยู่อาจกำลังรู้สึกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังแบบจะเริ่มต้นทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันถ้าในช่วงนี้ปิดเทอมด้วยเนาะถูกเลื่อนปิดเทอมไปอีกก็เลยทำให้ชาวราศีสิงห์ทุกๆคนเนี่ยรู้สึกแบบมันงงๆอ่ะแล้วมันก็เหมือนแบบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมันก็เลยแบบว่ารักตัวเองขึ้นมาซะงั้นแหละแล้วก็จะหวงพื้นที่ของตัวเองซะงั้นเลยนะคะความติดความอินดี้ก็เลยเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองจ้ะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วเสน่ห์ดึงดูดของชาวราศีสิงห์ไงเสน่ห์ดึงดูดรักตัวเองขนาดนั้นดึงดูดอะไรล่ะนะคะต้องบอกว่าเดือนนี้นะไม่ต้องมาเล่ากันถึงเสน่ห์อะไรหรอกคือ เสน่ห์ก็คือมันเป็นเรื่องที่คุณเองจะต้องไปทำเพื่อมามีผลกระทบและให้ใครเข้ามาใช่ไหมเดือนนี้ไม่ใช่เดือนนี้อาจจะเป็นการรักตัวเองจริงๆนะคะเสน่ห์ของคุณไม่ได้มีให้กับคนอื่นแต่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ตัวเองหลงไหลตัวเองดีกว่านะคะการฝึกฝนตัวเองให้ดีขึ้นการรักษาสุขภาพก็ได้นะหรือการอยากจะปรับเปลี่ยนลุคของตัวเองกลับมาดูแลผิวพรรณนะคะกลับมาออกกำลังกาย น่าจะเป็นเสน่ห์ในการที่เราอยากจะมารักตัวเองจริงๆ นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ดีมากเลยนะ ไม่ว่าจะแอบชอบหรือมีตัวละคร หรือไม่มีตัวละครโสดสนิทอลิสคิดว่าเหมือนกันมาก เพราะว่าชาวสิงห์มีตัวของอัตตาเพราะเป็นสิงโตด้วยเนาะ เป็นชาวธาตุไฟด้วย เวลาที่มี passion หรือมีสิ่งที่อยากทำเนี่ย มันก็เลยมุ่งเน้นหรือโฟกัสไปด้านนั้นซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ในเดือนนี้มันก็เลยมีความอบอวลมีแต่คำว่าตัวเอง ตัวเอง ตัวเองหมดเลยอะไรประมาณนั้น อีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือเรื่องของคำตอบแหละว่าถ้าถามว่าเดือนนี้โอกาสจะสละโสดนะคะ หรือว่าจะมีความรักอะไรเข้ามาเนี่ย ก็แน่จะแน่ชัดเลย สองใบนี้มันก็ว่ากันตรงไปตรงมาแล้วเนาะว่ามันไม่มีใคร ก็เลยไม่ได้เห็นโอกาสก็มองในเรื่องของความอดทนนะคะ แต่อย่าเพิ่งเสียเซลล์ไปนะจ๊ะชาวสิงห์ทุกๆคนอลิสยังขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงและผู้ชายนะคะ กับ ความเป็นสิงห์อลิสรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ของคุณอะคุณไม่ใช่เป็นกลุ่มที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรเสน่ห์น้อยอะคุณอยู่ในติด top ด้วยซ้ำในเรื่องของด้านเสน่ห์ในเรื่องของการแบบว่าดึงคนเข้ามาอะไรเงี้ยเป็นพรรคเป็นพวกมาแบบสนใจคุณนะแต่แค่แค่เดือนนี้เท่านั้นไพ่มันเป็นแค่เดือนนี้ดังนั้นก็อาจจะต้องอดทนหน่อยว่าถ้าใครที่เป็นสิงห์แล้วแบบคลั่งรักก็คงไม่ได้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับสิ่งที่อลิสพูดไปนะคะคงต้องมาคลั่งรักตัวเองแล้วแหละคงต้องกลับมาหาตัวเองนั่นแหละนะคะมันดีที่สุดแล้วเพราะว่าต่อให้เจออะไรตอนนี้เดือนนี้ไม่ได้ดีสำหรับคุณสักเท่าไหร่เลยเพราะด้วยที่มันเป็นอิทธิพลของมิถุนายนนะคะหรือเป็นชาวธาตุลมนะคะความเป็นลมในเดือนนี้มันก็เลยทำให้ไฟเนี่ยเวลาโดนลมมันเลยโหมกระหน่ำมันเลยแบบถูกกระตุ้นได้ง่ายนะคะบางทีจะพูดจะคิดอะไรมันก็เลยทำไปโดยไม่ยั้งคิดหรือใช้อารมณ์มากเกินไปนั่นเองค่ะก็ฝากไว้สุดท้ายละกันสำหรับคนโสดเนาะเราก็ไม่ได้อยากพูดเยินเยอะเว่นเวออะไรมากมายแค่เดือนนี้เดือนเดียวเราก็มองว่าคุณก็รักตัวเองแล้วมันก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเติบโตขึ้นด้วยนะใครที่รักตัวเองแล้วกำลังหาแบบกำลังหาอะไรทำอยู่อ่ะคือลิรู้สึกว่า มันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอแบบโมเมนต์อะไรใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆสิ่งที่ควรจะได้ทำแล้วก็การเป็นตัวเองในแบบที่คุณเองอาจจะไม่ได้รู้เลยก็ได้เดือนนี้อาจจะแค่ค้นพบค่ะมันอาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นหรือทำอะไรสักอย่างเนาะแต่มันค้นพบแล้วดังนั้นค่ะคุณจะต่อยอดหรือคุณจะแบบปิดจ็อบไปเลยมันก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวของคนโสดคนไม่มีตัวละครหรือคนที่แอบรักแอบชอบก็พักเรื่องรักไปก่อนเลยละกันเดือนนี้ไม่ใช่เดือนแห่งความรักแต่เป็นเดือนแห่งตัวเองหรือรักตัวเองก็พอนะจ๊ะอ่ะฝากไว้สองเส้นทางสำหรับคนโสดนะคะทั้งแฟนเพจแล้วก็การดูส่วนตัวสนใจด้านไหนก็ติดต่อกันมานะจ๊ะอ่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ <laughs> ต่อไปมาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะคะคนมีคู่มีความสัมพันธ์เนาะแต่งงานแล้วครอบครัวอะไรก็แล้วแล้วแต่หรือคนที่ยังไม่ได้ชัดเจนก็ขออยากให้ฟังตรงนี้เลยนะคุณอาจจะไม่ใช่คนโสดค่ะคุณเป็นคนที่มีตัวละครก็แปลว่าคุณมีคู่แล้วนะคะอย่างแรกสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนาะสำหรับตำแหน่งนี้ จริงๆแล้ว สิงห์อาจจะดูงงๆอะไรอยู่มาสักระยะแล้วแหละกับตัวของคนรัก ยิ่งใครที่เพิ่งคบนะ เพิ่งคบกันเดทกันคุยกันอะไรเงี้ย ช่วงนี้น่าจะเป็นเดือนสองเดือนที่ผ่านมาคุณเองอาจจะแบบยังไงวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ย ก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของตัวตนนะ เพราะว่าถ้าเราพูดในเรื่องของชาวราศีสิงห์ที่รักตัวเองอยู่แล้วด้วยเนี่ย พอเรามีคนรักเนี่ยเราก็ต้องการที่อยากจะควบคุมนะ ชาวสิงห์เนี่ยก็เป็นสายควบคุมคนรักอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คนรักทำอะไรไม่ได้ดั่งใจคุณ คุณก็ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไปอาละวาดนะ สิงห์เนี่ยมีวิธีการที่จะจัดการคนรักตัวเองได้ดีอยู่ แต่ถ้าคนรักไม่เป็นไปในตามที่ตัวเองต้องการเนี่ย คุณเองจะเริ่มรู้สึกแบบ สร้างการประท้วงนะคะ การประท้วงหรือการต่อต้านขึ้นมา เลยทำให้เกิดความสับสนในตัวของความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ แต่ว่า คู่คู่บางคู่เนี่ยที่คบกับชาวราศีสิงห์ที่ดีนะ ที่ไม่ค่อยแบบมีปัญหาน่าจะเป็นกับชาวธาตุน้ำนะ เพราะว่าเป็นไฟกับน้ำที่ปรปรปักษ์กันอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ต่างคนต่างอยู่ คุณคบกับพิจิก คุณคบกับกรกฎหรือคบกับชาวราศีมีนน่าจะรอดในเดือนนี้ก็คือว่าเหมือนต่างคนต่างให้พื้นที่กัน ต่างคนต่างมีสเปซกันนะคะ แต่กลุ่มที่ต้องระวังเลยความสัมพันธ์ที่คบกับชาวราศีธาตุลมนะคะ เมถุน ตุล แล้วก็แล้วก็กุมนะคะ สามราศีนี้อาจจะเป็นสามราศีที่กระตุ้นให้สิงห์เนี่ยโกรธง่าย แล้วก็มีปัญหาได้เพราะว่า อันนี้พูดไปลืมให้ไพ่ดูเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองก็คือการกระตุ้นของของตัวธาตุลมนั่นเองนะคะ กับธาตุน้ำจะไปได้ดี ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ สิงห์เองมันระยะเวลา สามสิบ วันนะลิต้องมองว่าชาวราศีสิงห์ก็ปล่อยให้ความสัมพันธ์มันดำเนินไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่าเดือนนี้คุณก็รักตัวเอง คุณก็ไม่ได้อยากที่จะหาเรื่องอะไรกับคนรักสักเท่าไหร่ มันก็เลยเหมือนปล่อยฟรีๆ สิ่งที่ทำมันก็เลยแบบว่าทำเป็นกิจวัตรประจำวันเนาะ โทรบอกรักบอกคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใครที่ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กันนะคะ หรือยังไม่ได้สารภาพเป็นแฟน เดือนนี้ถามว่ามีโอกาสไหมที่เขาจะมาขอคุณเป็นแฟนหรือว่าคบแบบจริงจัง ก็ต้องบอกนะว่าชาวสิงห์มีโอกาสถูกขอนะ ถูกขอ แต่สิงห์เองอาจจะเล่นตัวแล้วก็อยู่ๆก็สองแง่สองง่ามเพราะอะไรกลัวไงคะ กลัวว่าเขามาขอทำไม เขาจริงใจกับเราหรือเปล่า คือการว่าคุณไปคิดอีก step หนึ่งนะ คุณไม่ได้อยู่ใน step ปัจจุบันที่เขาอยากจะมอบความรักและอยากจะศึกษาคุณมากขึ้น ก็ฝากไว้ละกันว่าสิงห์ถ้าถูกขอเป็นแฟนก็บอกเขาไปก็โอเคค่ะ เป็นแฟนกันนะ แล้วก็ค่อยๆดูกันไปเนาะ อย่าเพิ่งเล่นตัวอะไรมากเลย เพราะปัญหาเนี่ยเล่นตัวไปเล่นตัวมาถูกฆ่าไปกินก็เยอะนะคะ ส่วนสำหรับใครที่แบบว่าคบกันมานานมากแล้วเนาะ กับคนรักอันนี้ต้องบอก ต้องบอกนิดนึงว่าไม่ตัวคุณก็ตัวคนรักเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์ในเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วเสน่ห์ตรงนี้ก็จะทำให้ใครเข้ามานะ อ้อยมา แอลเอิญทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักด้วย ไม่ว่าจะเป็นราศีไหนแหละ แต่เรารู้สึกว่าสิงห์เนี่ยชอบเจอในเรื่องของการถูกแอลเอิญนะคะ หรือคนรักถูกแอลเอิญแล้วคุณเองพยายามจะไม่สนใจเพราะคุณแบบว่าเชิดไง สายสิงห์คือสายเชิด เธอก็คงแบบว่าไม่ได้ไปหรอกแต่ว่าเดือนนี้อลิสอยากให้คุณนะ take care คนรักเยอะๆ ให้เขารู้ว่าจุดสำคัญของเขาคือฝั่งคุณนะ แล้วก็อย่าให้เขาเกิดการเปรียบเทียบได้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่หรือแม้แต่เป็นตัวคุณ ที่จะมีคนเข้ามาแบบแอลคุณ คุณก็ต้องแบบว่าอยู่ตรงกลางละกัน เพราะว่า เรื่องคนสองคนมันก็ถ้ามันจะปวดหัวก็ค่อยปวดหัวสองคนแหละ อย่าให้มันมีสามเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยงานหมอดูจะหนักขึ้นเรื่อยๆ <laughs> นะคะอ่ะฝากไว้สุดท้ายละกันสำหรับเรื่องคำแนะนำของคนมีตัวละครหรือมีคู่นะคะ ก็ คงจะเป็นเดือนที่อลิสรู้สึกว่าเป็นเรื่องของการปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาบ้างนะคะ อย่าไปกักอย่าไปเก็บอะไรมากบางทีเรารักตัวเองก็จริงแต่เราอยากให้แชร์ริ่งกับกับคนรักบ้าง ไม่ใช่ว่าบางทีแล้วคุณคิดเองเออเอง แล้วคุณไม่ได้บอกอะไรแล้วสุดท้ายพอมันเกิดเรื่องคุณก็แบบใช้ความคิดของตัวเองเนี่ยตัดสินหลายๆอย่างก็เลยอยากให้ระวังเนาะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยคุณจะต้องหาความจริงโดยการให้เวลาและใช้เวลามันไม่ใช่ว่าเราดูรู้ทุกอย่างแล้วสุดท้ายแล้วเรื่องที่คุณรู้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเสมอไปนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับคนมีคู่ละกันเป็นการเตือนเล็กๆน้อยๆเป็นช่วงเวลาจังหวะการอ่านความรักของแต่ละเดือนเนาะยังไงก็มาทุกๆเดือนเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในทุกๆเดือนดังนั้น เวลาที่ฟังแล้วรู้สึกไม่ดีนะคะ มันก็จะจบแค่เดือนนี้เท่านั้นยังไงอยากให้ระวังและลองไปปรับใช้ดูนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่แล้วก็ทุกๆความรักเลย ฝากสองทางเส้นสองเส้นทางนี้เลยใครอยากที่จะเออดูส่วนตัวหรือดูเอ้ยดูส่วนตัวนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของการอ่านไพ่เนาะทั้งแฟนเพจและทาง LINE มาได้หมดนะคะยังไงก็ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งมาเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย